สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับครูส้มโอในวันหยุดอีกแล้วนะคะ วันนี้งานที่เตรียมส่งก็คือเยอะมากๆครูส้มโอต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็เอ็นดูสื่อการสอนน่ารักน่ารักของครูส้มโอเสมอมานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่างานที่เตรียมส่งมีงานไหนบ้างนะคะ งานเยอะมากๆครูส้มโอเอามาแค่บางส่วนเนาะบางส่วนน้องกับพี่แคทก็ยังแกะให้อยู่นะคะ นี่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะคะ ออกแทบทุกวันเอาปลิวไปแล้ว งานนะคะก็จะเป็นวงล้อสะกดคำ4ชั้นไซส์ XL นะคะ ตัวนี้นะคะหมุนได้ทั้ง 4 ชั้นนะคะ วงนอกขนาด XL 58 คูณ 58 เซนติเมตรตัวอย่างก็คืออย่างเช่นยออางอยาง ถ้าไม่มีวรรณยุกต์คุณครูหมุนได้ ยออางอยางไม้เอกย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะ สามารถหมุนได้ทุกวงเนาะครูส้มโอหมุนให้ดูเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะวันนี้ครูส้มโอในราคานี้นะคะ งานสำเร็จครบเซต1,100 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์ได้ค่ะตั้ง หรือคุณครูจะซื้อไฟล์วงล้อไปทำเอง 99 บาทค่ะตั้ง 279ค่าส่ง 60 บาทนะคะ วันนี้ครูส้มโอเตรียมส่งทั้งหมด 22 ชุดค่ะ ทุกคนหนักมากเยอะมากดู งานน่ารักมากๆ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นวงล้อสะกดคำที่คุณครูสั่งมาบ้านเดียวนะคะ คุณครูท่านเดียวสั่งมาเนาะส่วนออเดอร์อื่นที่สั่งมาอีกครูส้มโอก็ส่งไปแล้วเมื่อวาน อันนี้วันนี้ตั้งใจส่งแค่ออเดอร์นี้แล้วก็บางส่วนนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทำไม่ทันเนาะตัวนี้ก็จะเป็น 22 ชุดสำหรับวงล้อสะกดคำ4ชั้นนะคะ งานน่ารักมากสั่งเป็นงานสำเร็จก่อนหน้านี้ครูส้มโอส่งขาตั้งไปแล้วเหลือแค่วงล้อยังไม่ได้ส่งให้คุณครูนะคะ อีกตัวหนึ่งที่คุณครูสั่งมาก็จะเป็น งานที่2นะคะ คุณครูสั่งมา3งานก็จะเป็นวงล้อนะคะ ตัวนี้เป็นวงล้อสามารถหมุนได้ตั้งได้ไม่ล้มนะคะ ถ้าวงล้อเปล่าของครูส้มโอสามารถใช้ปากกาไว้บอร์ดเขียนได้ลบได้ตัวนี้ไซส์ M ขนาดงานอยู่ที่39คูณ39เซนติเมตรนะคะ ใส่ขาตั้งเข้าไปด้วยเนาะก็จะมีขาตั้งเดี๋ยวใส่ตัวอย่างให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็จะมีน็อตยึดตรงกลางนะคะวงล้อก็จะเป็นแบบนี้หมุนได้ตั้งได้ไม่ล้มนะคะ ก็จะพร้อมขาตั้งนะคะเซตละ300 บาทนะคะ199บวกขาตั้ง79ค่าส่ง60 บาท วันนี้คุณครูสั่งเพิ่มเติมเป็น20 ชุดนะคะ ก่อนหน้านี้สั่งไปแล้ว24 ชุดน่ารักมากๆนะคะ และอีกงานหนึ่งงานที่3ที่คุณครูท่านนี้ท่านเดียวสั่งนะคะ เดี๋ยวครูส้มโอขยับออกก่อนแป๊บนึงนะคะ ก็จะเป็น ร้านค้าวัตถุวัสดุนะคะ น้องก็จะเป็นร้านไม้แบบนี้นะคะ ทุกคนคะขนาด90คูณ40เซนติเมตรใส่หัวร้านไปแบบนี้ปึ้งคุณครูสั่งมา13ชุดนะคะน่ารักมากๆก็จะเป็นชนิดและสมบัติของวัสดุนะคะ แล้วก็จะมีเอาครูส้มโอเอางานไว้ไหน แล้วก็จะมีแบบมีตะขอห้อยนะคะ แล้วก็จะมีบัตรให้ไปทั้งหมด45บัตรนะคะ เรียงลงมานะคะ อย่างเช่นพลาสติกมีอะไรบ้างนะคะ เป็นการเรียนการสอนนะคะ เป็นสื่อการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องชนิดและสมบัติของวัสดุนะคะ น้องป.1 2 3นะคะ น้องป.2นะคะ ใช้นะคะครูส้มโอสอนอยู่ตอนนี้นะคะป.2 เรียนเรื่องวัตถุวัสดุนะคะ งานน่ารักมากอ่ะงานนี้นะคะเซตนี้ครูส้มโอ899 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์มีบัตรห้อยให้ด้วย45บาทนะคะ899 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์คุณครูสั่งมาทั้งหมด13ชุดน่ารักมากๆนะคะ ออเดอร์หนึ่งบ้านที่สั่งไปนะคะ ส่วนออเดอร์บ้านอื่นเดี๋ยวครูส้มโอให้ดูเพิ่มเติมเนาะวงล้อก็มีเยอะมากๆหลายเรื่องนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเร่งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตงานให้ดูนะคะ ส่วนออเดอร์บ้านใหม่เป็นงานอัปเดตใหม่สำหรับวงล้อ หมูไม่ใช่หมูกระทะ เป็นปิ่นโตประเพณีสี่ภาคนะคะ งานอัปเดตใหม่นะคะ ขนาด 80 คูณ 50 เซนติเมตรนะคะ ราคา 1,100 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์ ในรูปแบบงานนะคะ คุณสมมติจะกำหนดภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานไว้นะคะ อย่างเช่น ประเพณีบุญบั้งไฟแบบนี้นะคะ คุณครูแจกบัตรให้เด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆดูนะคะ ก่อนที่จะให้เด็กๆเล่นเกมนะคะ เราจะสอนเขาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอย่างประเพณีบั้งไฟเนี่ยจะอยู่ภาคไหนนะคะ แบบนี้ก็มาสำหรับทบทวนเด็กๆนะคะ ในการเรียนการสอนนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยจำได้หรือเปล่าว่าประเพณีบุญบั้งไฟอยู่ภาคไหน แบบนี้เป็นต้นก็ให้เขาเอามาแปะให้ถูกต้องคุณครูก็เช็คคำตอบอีกรอบหนึ่งนะคะ มีราคาไฟ 78 บาทเท่านั้นงานสำเร็จ 1,100 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะสำหรับปิ่นโตน่ารักมากๆ ปิ่นโตอีกเรื่องหนึ่งที่เตรียมส่งวันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอักษรสามหมู่ที่ ราคาไฟขายดีมากๆ งานสำเร็จก็ขายดีเช่นกันนะคะ สีปิ่นโตสวยมากนะคะ คุณส้มโอเลือกสีเองเลยนะคะ ตัวนี้ 80 คูณ 50 เซนติเมตรราคา 1,100 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์เช่นกันนะคะ ตัวบัตรคุณส้มโอแยกให้อักษรสูงกลางต่ำนะคะ ต่ำข้างล่างสีชมพูกับสีแดงก็จะแยกต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ให้นะคะ งานน่ารักมากๆ คุณครูแจกบัตรให้เด็กๆนะคะอย่างเช่นคำว่าจับจ่ายใช่ไหมคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ จับจ่ายจอจานไก่จิกเด็กตายแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่อักษรกลางก็ให้เด็กๆเอามาแปะนะคะ เขาจะได้เรียนรู้คำนะคะเรื่องอักษรสามหมู่ได้ด้วยนะคะไฟ 78 บาทเท่านั้นงานสำเร็จ 1,100 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ ถัดมาเป็นร้านค้านะคะ ตัวร้านค้าน้องก็จะเป็นร้านค้าสีม่วงที่คุณครูสั่งมาวันนี้นะคะคุณส้มโอส่งร้านค้าประมาณ 4 ชิ้นนะคะ วันนี้ยังแปะไม่เสร็จเนาะตัวนี้น้องก็จะเป็นร้านค้าผลไม้มาตราตัวสะกดมีให้ครบ9มาตรานะคะกกากงกลมเกยเกอกกกกกดนะคะ คุณครูแกะบัตรแบบนี้ออกเลยค่ะ แล้วแจกให้เด็กๆนะคะ ยึดไว้แค่ชื่อมาตราแกะออกทั้งหมดนะคะ2 3 4 5แจกให้เด็กๆอย่างเช่นคำว่าอร่อย นะคะ อยู่ในมาตราเกย เนยขยายแบบนี้เป็นต้นสนามอยู่ในมาตรากลมให้เด็กๆเอามาแปะงานน่ารักมากๆคุณส้มโอมีบัตรผลไม้ให้นะคะ ทั้งหมด 36 บัตร ราคาเซตนี้นะคะ800 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์คุณครูสั่งขาตั้งแยกได้นะคะขาตั้งคุณส้มโอสามารถตั้งร้านค้าตั้งปิ่นโตตั้งหมูกระทะได้หมดเลยนะคะ จะมีขนาด3x3 กับ 4x4 ถ้าตั้งร้านค้าแนะนำเป็นขนาด 3x3 นะคะ ตัวนี้159 บาท 1-4 ชิ้นค่าส่ง 60 บาท คุณครูสามารถตั้งน้องได้แบบนี้ค่ะ เวลาตั้งประเมินนะคะ หรือว่าตั้งสอนหน้าห้อง มันจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะคุณครูตั้งให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็อีกงานหนึ่งก็จะเป็นหมูกระทะนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นหมูกระทะสินค้าและบริการนะคะ ขนาด 85 คูณ 58 เซนติเมตรนะคะ ในบัตรก็จะมี คุณครูแจกบัตรให้เด็กๆนะคะ อย่างเช่นสบู่พิภาพสบู่แล้วก็มีคำว่าสบู่นะคะ ให้เด็กๆบอกว่าเป็นสินค้าหรือบริการนะคะ เป็นเนื้อหาสังคมที่เรียนอยู่ตอนนี้นะคะป.1 ป.2 ป.1 ป.2 นะคะ ถ้าครูส้มโอจำไม่ผิดเนาะสำหรับสังคมนะคะ สินค้าและบริการนะคะเด็กๆก็เอามาแปะแบบนี้เป็นต้น ร้านตัดผมเป็นสินค้าหรือบริการเด็กๆก็ตอบร้านตัดผมเป็นบริการแบบนี้เป็นต้นนะคะ งานน่ารักมากๆสำหรับที่ครูส้มโอเตรียมส่งวันนี้นะคะ มีขาตั้งเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู นี่ขาตั้งตัวนี้นะคะ เป็นขาห้อยสื่อการสอนแบบมีห่วงห้อย 90 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ แล้วด้านหลังก็จะมี 2 ช่องนะคะ งานน่ารักมากๆที่อยู่ด้านหลังครูส้มโอนะคะ วันนี้เตรียมส่งงานเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวครูส้มโอจะเร่งไปแพ็คของแล้วก็เตรียมส่งให้คุณครูแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็เอ็นดูสื่อการสอนน่ารักน่ารักของครูส้มโอเสมอมา สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุณครูส้มโอมีทั้งราคาไฟล์แล้วก็รูปแบบงานสำเร็จคุณครูสอบถามก่อนได้นะคะ รับออกแบบทุกวิชานะคะ งานน่ารักมากๆนะคะ ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็เอ็นดูสื่อการสอนน่ารักน่ารักของครูส้มโอเสมอมา รอรับสื่อการสอนสวยๆที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ